ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จุลพงศ์ซัดคารมอคติไม่เป็นมืออาชีพขาดวุฒิภาวะ จุลพงศ์เนี่ยซัดนะครับคารมอคติไม่เป็นมืออาชีพขาดวุฒิภาวะพาดพิงใส่ร้ายก้าวไกลกดดันศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับการที่ออกมาแล้วก็มีหลายๆคนออกมาว่าวันนี้ก้าวไกลกดดันศาลศาลรัฐธรรมนูญคำถามนะครับว่าวันนี้คนที่บอกนะครับว่าก้าวไกลเนี่ยไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคนเหล่านี้ กำลังดูถูกศาลรัฐธรรมนูญใช่หรือเปล่า นะครับกำลังดูถูกศาลรัฐธรรมนูญใช่หรือเปล่าว่าศาลรัฐธรรมนูญใครก็สามารถกดดันได้แค่พรรคก้าวไกลออกมาทำแค่นี้ก็เป็นการกดดันศาลรัฐธรรมนูญได้แสดงว่าคนที่บอกนะครับคนที่คิดเนี่ยกำลังดูถูกศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมนะครับกำลังดูถูกศาลศาลรัฐธรรมนูญอยู่ใช่ไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใครก็กดดันได้นะครับต้องบอกนะครับว่านะครับที่คนคิดแบบนี้แสดงว่ากำลังดูถูกศาลรัฐธรรมนูญอย่างเห็นได้ชัดเพราะผมเชื่อศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครกดดันได้ครับศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครชี้นำได้ครับคนที่คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้นำได้คนที่คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญกดดันได้นะครับคนที่คิดว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับเอ้ยจะไปตรงนั้นนะครับโอ้โหอะไรพวกนี้นะครับผมบอกเลยไอ้คนเหล่านี้กำลังดูถูกศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าตั้งคำถามเอาไว้เลยนะครับนายจุลพงศ์อยู่เกษสสพรรคก้าวไกลแถลงข่าวชี้แจงกรณีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งนะครับนายคารมพลพรกลางนะครับได้กล่าวหา หัวหน้าพรรคและนะครับพรรคก้าวไกลหลายประการในการต่อสู้ทางกฎหมายในคดียุบพรรคก้าวไกลว่าการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวของโครองโฆษกนะครับเกิดความมีอคติส่วนตัวและความไม่เป็นมืออาชีพในตำแหน่งโฆษกรัฐบาลประการแรกการต่อสู้เรื่องของอำนาจศาลที่กำลังพิจารณาคดีในคดีใดนะครับคดีหนึ่งว่าศาลนั้นไม่มีอำนาจในการพิจารณาคดีดังกล่าวนั้นเป็นการต่อสู้คดีโดยปกติที่ฝ่ายผู้ถูกร้องหรือฟ้องร้องสามารถยกขึ้นมาต่อสู้คดีได้ในทุกๆศาล ในทุกคดีในศาลไม่ใช่เรื่องที่ฝ่ายที่ยกนับเรื่องของศาลไม่มีอำนาจขึ้นมาต่อสู้แล้วเป็นการกระทำความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลมีคดีในศาลจำนวนมากที่ศาลยกฟ้องด้วยเหตุที่ว่ามีการฟ้องผิดศาลคือโจทก์หรือผู้ร้องนะครับไปฟ้องต่อศาลที่ไม่มีอำนาจพิจารณาคดีดังนั้นการที่พรรคก้าวไกลยกข้อต่อสู้ประเด็นหนึ่งว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิจารณาคดียุบพรรคก้าวไกลจึงเป็นเรื่องปกติที่ตรงกันข้าม ทั้งที่ผู้ที่ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายแต่แต่พูดชี้นำศาลรัฐธรรมนูญว่านะครับการยกข้อต่อสู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจพิจารณาคดีเป็นการละเมิดอำนาจศาลเช่นนี้หากไม่ใช่ การมีความรู้อันจำกัดนะครับของผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมายแล้วน่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยมีอคติส่วนตัวนะครับกับพรรคก้าวไกลนะครับประการที่สองการต่อสู้ของพรรคก้าวไกลที่ยกขึ้นต่อสู้เรื่องของที่กกต.ดำเนินการขบวนการไม่ถูกต้องตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองและระเบียบของกกต.เองในเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเพราะกกต.ไม่ได้เรียกให้พรรคก้าวไกลได้มีโอกาสให้นะครับข้อเท็จจริงนะครับกล่าว หักล้างข้อกล่าวหาของผู้กล่าวหานั้นขอชี้แจงว่าเป็นการต่อสู้ของพรรคก้าวไกลในวิธีการพิจารณาของกกต.ก่อนที่กกต.จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ประการที่สามการใส่ร้ายว่าพรรคก้าวไกลดึงนะครับต่างประเทศเข้ามากดดันศาลรัฐธรรมนูญนั้นตนเห็นว่าบุคคลที่มีความคิดเช่นนี้ขาดวุฒิภาวะในความเข้าใจสภาพสังคมในปัจจุบันว่าประเทศไทยไม่ได้สามารถอยู่โดดเดี่ยวในสังคมโลกได้คุณค่าของสังคมโลกในขณะนี้อยู่ที่การมีสิทธิมนุษย สิทธิมนุษยชนและสิทธิทางการเมืองของประชาชนซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับมีผลกระทบต่อการลงทุนและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสิ้นที่ผ่านมานะเมื่อประเทศไทยเกิดรัฐประหารครั้งใดนะครับนานาชาติก็จะตัดการเจรจาการค้าและการร่วมมือทางการทหารและสังคมกับประเทศไทยการที่รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เข้าใจได้ว่าสมควรยุบพรรคก้าวไกลตนคิดว่านายกรัฐมนตรีสมควรจะทบทวนบทบาทและการทำงานของรองโฆษกคนนี้ว่าให้แสดงความคิดเห็นแบบมืออาชีพของการเป็นโฆษกรัฐบาลหรือไม่เพราะไม่ได้บอกว่านะครับเป็นความเห็นส่วนตัวโดยไม่ได้มีความเห็นของรัฐบาลดังนั้นประชาชนจะเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีเห็นด้วยกับการที่ยุบพรรคการเมืองเหมือนเช่นที่เคยนะครับเกิดขึ้นกับพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนคำถามนะครับถ้าจะบอกว่ายกเรื่องว่าศาลไม่มีอำนาจเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าเป็นการ ดูหมิ่นศาลเนี่ยคำถามคือแต่ละศาลสมมติศาลแพ่งกับศาลอาญาเห็นป่ะครับคดีแพ่งคุณไปฟ้องที่ศาลอาญาได้ไหมคดีอาญาคุณไปฟ้องที่ศาลแพ่งได้ไหมมันก็ผิดศาลถูกต้องหรือเปล่าครับไม่น่าเชื่อนะครับเป็นถึงรองโฆษกแต่คิดไม่ได้ไม่แน่ใจว่าสมองมีอคติขนาดไหนครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ